กลับสวัสดีเช่นเคยครับผม ยามเย็นๆครับ อากาศ สดชื่น อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ผุดผ่อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา กับการหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม ออกมาเย็นๆครับ โอ้โห อากาศแสนดีซะเหลือเกิน อยู่ด้านหลังนี่ครับ เมฆฝนก็อยู่ด้านบน ลมทุ่งพัดโชยชื่นฉ่ำ สาวๆอาบน้ำอยู่ในลำประโดงเหมือนเดิมครับผม วันนี้นึกอยากกินกุ้งฝอยขึ้นมาอีกแล้วครับ สองสามวันที่แล้วอยากกินกบ วันนี้อยากกินกุ้งฝอยอีกแล้ว <laughs> เลยไปจัดหาอุปกรณ์มาครับ เป็นตุ้มเนาะ ตุ้มดักกุ้งครับ ตุ้มดักกุ้ง เคยใช้พวกมุ้ง พวกมุ้งพวกอะไรแล้ว มุ้งสี่ช่อง หกช่อง แปดช่องอะไรพวกนั้นนะ ถ้าพื้นที่ไหนปูมันเยอะมันไม่ค่อยดีครับ ปูมันชอบเข้าเนาะ ปูมันชอบเข้าแล้วก็โอ้โห ตัวไอ้มุ้งของเราเนี่ยมันจะขาดเละเทะหมดครับ ใช้ครั้งสองครั้งมันก็หมดสภาพแล้ว ก็เลยเปลี่ยนแนวมาใช้แบบตุ้มนี่ดูมั้งครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นด้วยกันครับ ว่า ตุ้มของเราจะหากุ้งให้เรากินได้หรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ <coughs> ส่วนอาหารที่ใช้จะเป็น อาหารปลาดุกครับปลาดุกใหญ่เนาะปลาดุกเม็ดใหญ่ครับ ปลาดุกเม็ดใหญ่แช่น้ำพอให้มันมันหมาดพอให้มันปั้นได้เหนียวๆครับนี่ครับแล้วก็ผสม ผสมข้าวสุกไปด้วยข้าวสวยเนาะข้าวสวยที่เรากินเหลือกินไม่หมดแล้วก็ใส่ผสมเข้าไปปั้นรวมกัน เพื่อที่ความเหนียวของข้าวมันจะช่วยให้ อาหารปลาดุกเม็ดอาหารของเราละลายได้ช้าลงครับ แล้วก็อยู่คงทนอยู่ได้นานครับ ถึงดึกถึงเช้ามืดก็ว่าได้ครับผมนี่ครับ <laughs> โอเคครับผมบ่ออยู่ด้านหลังนี่ครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวฝนมันจะ ฝนมันจะพรำๆใส่หัวซะก่อนครับผมไปลุยกันเลยครับโอ้โห ลอยตัวนั้นปีนขึ้นปีนลงนะครับเนี่ย ตะลิ่งมันชันไปหน่อยครับ ต้องหาตัวช่วย ตะลิ่งมันไม่ราบเนาะตะลิ่งมันชันและตะลิ่งมันลึกครับ ต้องหาไม้ปักช่วยครับ คล้องเข้ากับเชือกอันนี้แหละเชือกตุ้มนี่แหละ อาหารจะใส่ไปด้านในครับ ถุงอาหารเขาจะแถมมาด้วยครับ ตุ้มลูกนี้เนาะ เราก็เอาก้อนหินถ่วงที่ก้นถุงแล้วก็อาหารยัดใส่เข้าไปครับ มัดให้มันลอยๆนิดนึง ปักลงไปเลย ปกติตุ้มเขาจะมีขามาให้อยู่แล้วครับนี่ขาเนาะ ขาตั้งกระดินแล้วก็เสียบลงดินแบบนี้ครับ แต่สระนี้ ฝั่งมันลึกฝั่งมันชันไปหน่อยครับมันเสียบตั้งไม่ได้เนาะ ปกติก็จะตั้งไว้กับดินแบบนี้ครับแล้วมีขาขายื่นออกมาขาเสียบหน่อยนึง ตั้งได้สบายๆครับ นี่น้ำมันลึกไป ตะลิ่งมันชันไป แก้ปัญหาด้วยการเอาไม้เสียบช่วยครับ อันแรกครับผม เด้อมาเด้อมากินเด้อ เอาของอร่อยมาให้กินแล้ว เดี๋ยวมัวแต่พากันนอนหลับอยู่ โอ้โห อันที่สอง คืนก่อนมาใส่เบ็ดปลาดุกครับเนี่ยกบใหญ่กระโดดลงนี่ครับ แต่รอบก่อนนู่นเราไปใส่ตรงข้างพุ่มไม้นู่นครับนะ ได้ไปตัวหนึ่งคิดว่าจะเป็นในตัวที่กระโดดลงแต่มันไม่ใช่ครับ อีตัวที่กระโดดลงเมื่อกี้มามันยังกระโดดอยู่ที่เก่าอยู่เลยครับแต่เราได้ตรงนู้นตัวหนึ่งเนาะ ตรงไอ้ปากทางน้ำนู่นนะครับ คืนที่มาใส่เบ็ดมาเจอตรงนี้ตัวหนึ่ง กระโดดดังตุ้มเลยโอ้โหน่าจะใหญ่กว่ากำปั้นนี่ครับเสียงกระโดดเนาะ เสียงตุ้มเลย ปกติมันจะถ้ากบตัวเล็กๆมันกระโดดมันจะดังจ๊อบ แต่ตัวนี้มันตุ้มเลยครับเนี่ย เดี๋ยวสักวันหนึ่งต้องเจอกันแน่เราสองคนนะฮ่าฮ่า อันที่สามนี่กดไม่ลงครับลอยอยู่บนหญ้าเลย วางไว้บนหญ้าเลยครับ หญ้ามันฟูขึ้นแบบนี้เนาะ มันก็เลยกดไม่ลงไม่ถึงดินครับปล่อยมันแบบนี้แหละ ใส่สัก สี่อันห้าอันครับสระนี้ จะได้ไม่ต้องย้ายบ่อยเนาะเอามาสิบอันครับ สระนี้ว่าจะใส่สักสี่ห้าอันนั่นแหละ เดี๋ยวลองย้ายไปสระอื่นอีกสักสองสักสองสระ รวมกันเป็นสิบอันพอดีครับทั้งหมด เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะได้กุ้งไปพล่าไปก้อยหรือเปล่าครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีจังแต่ฝนไม่ตกครับ มันเป็นสัญญาณของฝนทิ้งช่วง <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทแล้วก็มิตรสหายครับ ที่ขาดแล้วก็ที่หลงที่ลืมไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับน้องๆหนูๆวัยรุ่น วัยรุ่นประถมวัยรุ่นมัธยมแล้วก็ วัยรุ่นอุดมศึกษาครับผมเก็บตุ้มดักกุ้งของเราครับอยู่สระนี่แหละ สระนี้ห้าอันด้วยกันครับ <laughs> ลองดูสิ จะมีอะไรไป ไปก้อยไปยำไปพล่ากุ้งหรือเปล่าครับติดตามกันดูครับผมออกมาสายเลยครับวันนี้แต่อากาศยังครึมๆอยู่เนาะอากาศดีมากครับ แบบนี้เดินได้ทั้งวัน ว่างั้นเถอะ เก็บตรงนี้ย้อนไปก่อนครับ ปากไว้น้ำตื้นๆเลยอันเนี้ย มีอะไรไม่เอ่ย เอ้ยเอ้ยมีโดดครับมีโดดมีโดด ได้ยินเสียงครับ โอ้ยพอได้เลยครับ เข้ายันลูกปลาน้อยนะครับนั่นนะ ปลาอะไรนั่นนะ มีอยู่ครับนั่นนะโอ้กุ้งตัวใหญ่ครับ แต่มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ <laughs> เอาละ น้ำตื้นๆก็เข้าอยู่ครับทางนี้ อีกบ่อหนึ่งย้ายไปทางนู้นครับ ชายเขานู่นเลย ห้าลูกเหมือนกัน มีเสียงครับมีเสียง ข้อดีของตุ้มแบบนี้ก็คือปูไม่เข้าแน่นอนครับ <laughs> รับประกันได้ เอาอะไรของเขาเนี่ย พอได้เลยครับหลังนี้ แจ๋ว ได้ถ้วยใหญ่ๆแล้ว <laughs> ปลากุ้งก้อยกุ้ง ปูมาตอมเต็มนะครับแต่ปูหมดสิทธิ์เข้าครับ <laughs> ได้แค่ตอม ปูได้แค่มอง อืออันนี้ก็มีเสียงครับ จ๊ะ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 โอ้โหปลากระดีก็เข้าครับโอ้โหดูปูมันเจาะครับเนี่ยโอ้ยปูน้อยสองสามตัวครับปูใหญ่มันมาเจาะข้างเลยครับเนี่ยโอ้โหไม่ไม่วายจริงๆเนาะปูเนี่ยกุ้งพอได้อยู่ครับน้อยเลยหลังนี้ออกด้วยหรือเปล่าไม่รู้ปูเจาะผีเดินมายังมีกบกระโดดอยู่จ๊บตรงนี้โดนไปแล้วตัวใหญ่เอาอันนี้เป็นไรเนี่ยทำไมลอยหงายท้องอย่างนั้นนะโอ้โหเข้านิดเดียวครับหงายท้องแสดงว่ามีคนมายกดูครับเนี่ย <laughs> ลุงชัยมายกดูหรือเปล่าลุงชัยสงสัยเปล่าเจ้าของบ่อครับใครมันเอาอะไรมาตั้งไว้วะจะเป็นกุ้งมาใส่ก็ขาดบานเลยครับรูอย่างงี้ปูมันเยอะมาก ติดอะไรอีกมีเสียงครับมีเสียงเข้าทุกอันครับแต่เข้าไม่เยอะเท่าไหร่นู่นนู่นนู่นโจสะโซสะโซสะ <coughs> มีหลังเมื่อกี้ครับหลังที่สี่เนี่ยเข้าน้อยกว่าเขาหงายท้องยืดนี่ลืมเอากระแป๋งมาใส่สงสัยต้องไปเทบ้านอย่างเดียวเลยครับ เก็บอุปกรณ์ก่อนครับ บ่อที่สองครับมีกุ้งไหมเนาะบ่อนี้เนาะ นี่ครับ หนึ่ง สองสามสี่ ห้านู่น <laughs> ล้อมบ่อไปเลย <coughs> น้ำใหม่หรือน้ำเก่าไม่รู้เนาะไม่ได้มานานนะครับบ่อนี้ โอ้โห โอ้โหขี้เลน โอ้โห โอ้โหบ่อนี้ครับ สวย โอ้โห โอเคอันนี้ก็อายะเลยครับดูนะ ดูครับดูดูดู รู้สึกว่าจะดีกว่าบ่อเมื่อกี้อีกครับเนี่ย โอ้ย มีเด็ดมีเด็ดงานนี้ ยกมาแบบหนัก รู้สึกว่าหนักมือเลยครับ หนักมือกว่าบ่อแรกอีก เอ้ยเอ้ยเอ้ย ล่วงล่วงล่วง อีบูทคู่นี้พื้นมันแข็งครับ เวลาเจอดินนั้นมันคอยจะลื่น หงายท้องอยู่เรื่อย บืนมันไม่นิ่ม โอ้โหย นี่ก็เข้าครับ อืม ตะข่ายเขียวแบบนี้มันมองไม่ค่อยเห็นครับไม่เหมือนมุงเนาะ <laughs> ถ้ามุงยกขึ้นมานี่สู้ซ่าสู้ซ่า นั่นนะนั่นนะ ตะลิ่งแข็งๆมันค่อยจะลื่นครับบูทคู่นี้ ใส่ถึงเวลาแล้วมั้ง ใส่บูทยาวดีกว่ามั้ง จอดรถนั่งมองมาตุ่มมันขยับเต๊กๆเต๊กๆอยู่ครับไม่รู้อะไร มีปลากระดีเข้าด้วยเปล่า โอ้ อันนี้ก็ไม่เบาครับดูครับโอ้โห ส่องเข้าไปข้างในดูหน่อยสิ เห็นไหมครับนู่นนะ โอ้โห เข้าเหมือนกันครับ แต่ว่ามันดีกว่ามุ้งก็คือ ปูกับหอยเชอรี่มันไม่เข้าครับ ไอ้ตุ้มแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นมุ้งแล้วก็หัวอายะเลยครับเนี่ย ทั้งหอยเชอรี่ทั้งปูแล้ว เข้าเละเทะหมดครับ ถ้าปูเข้านี่ก็คือจบเลยครับ <laughs> ถ้าเป็นมุ้งนะ ถึงกับต้องได้ทิ้ง นี่ครับ เฮีย บ่อนี้เข้าดีกว่าครับตัวดีกว่าด้วยเอ้าลอดออกมายังไงล่ะ เจ้าไหน นี่ บ่อแรกเมื่อกี้โดนเจาะไปแล้วลูกนึงครับทะลุไปแล้วโอ้โหเสียของเลย เนี่ย ปลาซิวก็เข้าครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปลาซิวมันเป็นปลาขาวอะไรไม่รู้ครับเนี่ยปลาขาวเล็กๆนี่ครับเนี่ย ปลาขาวนา นะปลาขาวเข้าครับ โอเค ไปต่อ ดินแถวนี้ครับ ดินดำมาเมี่ยมเลยครับดู ดินดีจังเลยเนาะ ดินดำน้ำชุ่ม ดินดำน้ำชุ่มดินดำน้ำชุ่ม ดินก็ดำน้ำก็ดี ลูกแรกของเมื่อวานเลยครับลูกนี้ วางยากกับเขา โอ้โห โอ้โหดูครับ โอ้ แน่นอนจริงบ่อนี้ ลูกนู้นอยู่นู่นครับ ข้างๆป่านู่นเลย แน่นอนมากบ่อนี้ ฝากไว้นี้ก่อนเด้อ อย่ากิ้งลงซะละ นี่ รอยลื่นครับเนี่ย พื้นบูทพวกนี้มันแข็งครับ เดินไม่ดีมันจะแป๊ดแป๊ด นี่รอยลื่นครับเนี่ย รอยลื่นเมื่อวานเนี่ย ต้องจิกให้ดีครับ <laughs> ถ้าจิกไม่ดีมีแต่แข้งข้างง่ายท้องปังงางแน่นอน โอ้โห ฟังเสียงครับฟังเสียง อือ ดูครับ ข้างล่างเห็นไหม ไม่เห็นเท่าไหร่ครับ อะไรอะ ปลาเหรอ เสียงปลาอยู่ในป่า โอ้โหเข้าทุกอันครับเข้าเยอะกว่าบ่อแรกอีก เจ้าแบบนี้ ขอตัวเดินสักหน่อยก่อนครับ เสียวหงายท้อง เก็บตุ้มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้เป็นบ่อแรกเนาะนี่ลูกที่โดนเจาะทะลุครับเนี่ย โดนปูแหวกเขาแล้วครับเนี่ยโอ้ย บ่อแรกน้ำใสๆครับไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะนี่บ่อสองนี่ครับนี่ โอ้ย ไม่รู้จะเห็นชัดกันหรือเปล่าเนาะนี่ครับดูดูดู ส่องเข้าไปครับเนี่ย โอ้โหหลังละถ้วยหลังละถ้วยเลยครับ ถ้าเราก้อยถ้าเราผ้ากุ้งเนาะนี่ครับโอ้โห เข้าดีมากบ่อนี้บ่อนี้น้ำมันขุ่นครับ น้ำรู้สึกว่าจะขุ่นๆหน่อยหน่อย น้ำมันไม่ใสมากเหมือนบ่อแรก <laughs> บ่อแรกนี่ใสเจาะ โอเคครับผมผลงานไม่พลาดครับเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวเทใส่อุปกรณ์เทใส่กระแป๋งเทใส่กระมังดูกันเนาะ อืมอืม ไปขอตัว รวบรวมอุปกรณ์กลับบ้านก่อนครับผม ลืมเอากระแป๋งมาเทครับ <laughs> ตั้งใจจะมาเทให้ดูที่นี่ครับแต่ลืมอุปกรณ์มาครับผมโอเคครับ เจอกันที่บ้านเลยครับ ตอนเก็บตอนกูเหมือนจะน้อยๆครับแต่ไม่น้อยเลยท่านผู้ชมดู โอ้ ไม่น้อยไม่น้อยครับ ตุ้มสิบหลัง สระที่สองเข้าดีมากครับแต่สระแรกไม่เท่าไหร่น้ำมันใสไปเนาะ สระที่สองนี่โคตรเด็ดเลยครับ แต่มันดีอย่างคือ หอยเชอรี่กับปูนไม่เข้าครับตุ้มสูตรนี้ ใช้ได้เลยทีเดียว โอเคครับ ได้ก้อยได้พลาแล้วครับผม